ดูเป็น Fairy Tale เนาะ ก็คือดูเป็นเทพนิยาย อ๋อยเพลินจังอ่ะ ความสวยของพวกนาง <laughs> ความสวยใสอ่ะเนาะ อ๋อ เหมือนจะแซบอยู่นะ ด้วยดนตรี TongRerd Channel สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ กลับมาพบกับต้องอีกแล้วนะคะ ใน TongRerd Channel ค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆกำลังรับชม episode ที่ 20 ของรายการต้องติ่ง React นะคะ ไม่น่าเชื่อว่าการทำ Reaction ของต้องเนี่ย จะดำเนินมาถึง episode ที่ 20 แล้วนะคะ พอย้อนกลับไปดูเนี่ย โอ้ทำมาเยอะมากๆเลยทีเดียว และก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ที่เข้ามาชมคลิป React ของต้อง ซึ่งคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์เนี่ยต้องได้อ่านหมด แล้วก็ได้ตอบทั้งหมดด้วย แล้วก็เป็นคอมเมนต์ที่ชื่นชมต้องมาด้วย เพราะฉะนั้นต้องขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ที่เอ็นดูต้องนะคะ แล้วก็ชอบในสิ่งที่ต้องทำชอบในการ React ของต้องนะคะ และ episode นี้ค่ะ episode ที่ 20 นะคะ ตอนแรกต้องว่าจะมาทำ Reaction MV เพลงที่จะปล่อยในวันนี้ค่ะ ซึ่งก็คือวันที่ 15 มิถุนายน แต่ปรากฏว่าบริษัทต้นสังกัดของศิลปินวงนี้ได้มาประกาศว่าจะมีการเลื่อนปล่อย Official MV เป็นวันพรุ่งนี้แทน ซึ่งก็คือวันที่ 16 มิถุนายนนะคะ แต่หลายคนที่กำลังดูคลิปต้องอยู่ตอนนี้คือดูในวันที่ 16 แน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าต้องจะปล่อยพรุ่งนี้เช้าเนาะ ทีนี้ MV เพลงนี้เองค่ะจะปล่อยตอน 10 โมงเช้าตามเวลาในประเทศไทย แล้วก็ถ้าเป็นเวลาที่เกาหลีก็จะเป็นเที่ยงตรงนั่นเองนะคะ โดยสาวๆวงนี้คือ 12 สาวแห่งวง IZ*ONE นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็น 12 คนสุดท้ายจากรายการ Survival ชื่อดังของเกาหลี Produce 48 นั่นเองนะคะ โดยสาวๆวงนี้ก็จะฟอร์มวงร่วมกันไป น่าจะสักประมาณ 2 ปี 6 เดือนนะ ถ้าต้องอ่านข้อมูลมาไม่ผิดนะคะ และการ comeback ครั้งนี้ สาวๆ comeback มาพร้อมมินิอัลบั้มที่ 3 แล้วค่ะ โดยใช้ชื่อมินิอัลบั้มว่า oneiric diary อัลบั้มนี้ประกอบด้วย 8 เพลงด้วยกัน และเพลงโปรโมทที่จะ launch ในวันพรุ่งนี้ ใช้ชื่อว่าเพลง Secret Story of the Swan นั่นเองนะคะ แม้ว่าจะมีการเลื่อนปล่อย Official MV ไป แต่ทางบริษัทต้นสังกัดก็ปล่อยคลิปมาแทนนะคะ โดยใช้ชื่อคลิปว่า Performance Video ค่ะ ซึ่งตอนนี้ยอดวิวใน YouTube ก็ประมาณจะ 2 ล้านวิวแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเลยคิดว่าอุตส่าห์ตั้งใจมาแล้วว่าจะมาทำ React ของวง IZ*ONE ดังนั้น MV ยังไม่ปล่อยวันนี้ก็เลยคิดว่าจะขอทำ Reaction Performance Video คลิปนี้ให้เพื่อนๆได้ชมกัน ถือว่าเป็นการเรียกน้ำย่อยก่อนที่เราจะไปดู MV ตัวเต็มกันนะคะ และขอออกตัวก่อนเหมือนเดิมค่ะว่าต้องไม่รู้จักสาวๆ IZ*ONE อย่างเป็นทางการนะคะ คือไม่รู้ว่าสาวๆชื่ออะไรกันบ้าง และผลงานก่อนหน้านี้ก็ยังไม่เคยฟังเลยค่ะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะไป React Performance Film ของเพลง Secret Story of the Swan ต้องขออนุญาตมาทวนชื่อสาวๆหน่อยละกันนะคะ เพราะต้องได้ไปทำการบ้านมาแล้วค่ะว่าสาวๆชื่ออะไรกันบ้าง มีหน้าตายังไงจะได้แมทชื่อกับหน้าได้ถูกต้องนะคะ แต่แน่นอนว่ายังจำไม่ได้ 100% เนาะ เพราะฉะนั้นจะมาเปิดจำไปพร้อมๆกันกับเพื่อนๆที่ไม่รู้จักด้วยละกันนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับ 12 สาวแห่งวง IZ*ONE กันค่ะ สาวๆ ได้ปล่อย Official Photo ออกมาเรื่อยๆ หลายเซตมากๆ เลยทีเดียวค่ะ โดยต้องได้เลือกเซตภาพที่ต้องชอบมากที่สุดมาเปิดชมกันนะคะ โดยขอไปเริ่มต้นที่ group shot ของสาวๆ กันก่อนละกันนะคะ Group shot ภาพนี้ค่ะเป็นเซตภาพที่ต้องชอบมากที่สุดนะคะ ออกแนว Fairy Tale Fairy Tale เป็นนิยายหวานแหววนะดูจากชุดชมพูฟ้าม่วงนะคะ สาวๆ มี member ทั้งหมด 12 คนนะคะ ตอนต้องเห็นหน้าสาวๆ ครั้งแรกต้องตกใจว่าทำไมหน้าเหมือนกันหมดเลย <laughs> หน้าเหมือนกันจริงๆค่ะ เราต้องจะจำได้ไหมคะ ซึ่งต้องก็พยายามมานั่งจำมากๆเลยทีเดียวนะคะ ดังนั้นขอไปเริ่มต้นจากคนแรกพี่ใหญ่ของวงกันก่อน แล้วก็ไล่ไปจนถึงคนสุดท้ายก็คือเป็นน้องเล็กมักเน่ของวงนะคะ ซึ่งคนแรกเป็นพี่ใหญ่ของวงแล้วก็เป็น leader ด้วยนะคะ เธอมีชื่อว่าควอนอึนบีค่ะ อึนบีนั่นเองเนาะ เป็นพี่ใหญ่ของ IZ*ONE นะคะ ตาสวยมากทีเดียวนะคะ แล้วก็ชุดเป็นสีม่วงนะคะ คนนี้คนแรกเนาะ ส่วนคนที่สองนะคะ คนที่สองเป็นคนญี่ปุ่นนะคะ มีชื่อว่ามิยาวากิซากุระนะคะ ชื่อคุณหูเนาะซากุระนะคะ หน้าตามีความสาวญี่ปุ่นจริงๆแหละค่ะนะคะ สะสวยในสไตล์ญี่ปุ่นเชียวนะคะ นี่คนที่สองนะคะ ต่อไปคนที่สามค่ะ คนที่สามคือคังเฮวอน เฮวอนนะคะ เป็นคนเกาหลีนะ คนนี้คนที่สามค่ะ และคนที่สี่ก็คือชเวเยนา ชเวเยนานะคะ คนนี้ผมสีทองมาเลยนะคะ ชเวเยนา ต่อมาคนที่ห้าค่ะ คนที่ห้าน่าคุ้นมากๆเลยนะคะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นพี่สาวของแชยองจากวงอิจีเนาะ คนนี้มีชื่อว่าอีแชยอนนะคะ อีแชยอนนั่นเองนะคะ ต่อมามาดูคนที่6กันเลย ชื่อคล้ายๆกันค่ะ คนที่6คือคิมแชวอน คิมแชวอนนะ คนนี้ คนที่7 คิมมินจูค่ะ คนนี้หน้าตาสวยจังเลยนะคะ เป็นแบบหน้าตาสไตล์ที่ต้องชอบมากเลยนะคะ มินจูนะคะ คิมมินจู ต่อมาคนที่ 8 แล้วนะคะ คนที่ 8 เป็นชาวญี่ปุ่นค่ะ คนนี้มีชื่อว่ายาบุกินาโกะนะคะ น่าจะเรียกชื่อด้านหลังเนาะ นาโกะนะคะ สาวน้อยนาโกะเนาะคนนี้ ต่อมาคนที่ 9 แล้วค่ะ คนที่ 9 ก็เป็นคนญี่ปุ่นคนสุดท้ายวงนี้มีคนญี่ปุ่น 3 คนนะคะ คนนี้ชื่อว่าฮอนดะฮิโตมินะคะ ฮิโตมินั่นเองนะคะ น้องฮิโตมิ และคนที่ 10 คนที่ 10 คือโชยูรีค่ะ น้องยูรีนะคะ ผมแดงมาเลยนะคะ คนที่ 11 ค่ะ คนที่ 11 ชื่อว่าน้องอันยูจินนะคะ คนนี้หน้าตาเหมือนสาวญี่ปุ่นเนาะ แต่เป็นสาวเกาหลีนะคะ ยูจินค่ะ และคนสุดท้ายมักเน่ของเรานะคะ คนที่ 12 มีชื่อว่าชังวอนยองนะคะ น้องวอนยองนั่นเอง นี่ก็คือ member ทั้ง 12 คนของ IZ*ONE นะคะ ทั้งชื่อทั้งหน้าตาจำยากจังเลยเนาะ ชื่อก็คล้ายกัน หน้าตาก็คล้ายกันอีกนะคะ แต่จะพยายามจำให้ได้ก็แล้วกันนะคะ เพื่ออรรถรสในการ react เนาะ แต่ เป็นการทดสอบแล้วกันว่าต้องจะจำได้ไหม เดี๋ยวต้องว่าเปิดภาพ group shot ขึ้นมาภาพหนึ่งเนาะ แล้วต้องลองเขียนชื่อลงไปดูซิว่าต้องจะเขียนชื่อ match กับหน้าได้ถูกต้องไหม แต่ถ้าถูกผิดยังไงอย่าว่ากันเนาะ ถ้าถูกก็ถือว่าโอเคจำได้ แต่ถ้าผิดช่วยเม้นบอกต้องหน่อยละกันเนาะ แต่อย่าว่ากันนะคะ เดี๋ยวเราไป match ชื่อกับหน้าตาสาวๆผ่านภาพ group shot ภาพนี้กันค่ะ โอเคค่ะ ภาพ group shot ภาพนี้เป็นอีกเซตหนึ่งที่สาวๆ ได้ปล่อยออกมาในมินิอัลบั้ม oneiric Diary นะคะ ไปเริ่มต้นเขียนชื่อสาวๆ กันเลยถ้ามาลุ้นว่าจะเขียนถูกหรือเปล่าเนาะ ภาพนี้ค่ะเป็นอีกเซตหนึ่งนะคะ ที่มีการปล่อยออกมา เริ่มต้นเลยละกันเนาะ ตื่นเต้นนะถ้าเขียนผิดยังไงอย่าว่ากันเนาะ แบบหมายความว่าเขียนไม่ถูกกับ เขียนชื่อกับหน้าไม่ตรงกันนะคะ อึนบีก่อนพี่คนโตน่าจะเป็นคนนี้แหละ มือสั่นเลย <laughs> ว่าเขียนไม่ถูก อึนบี คนนี้อึนบี ข้างๆอึนบีก็น่าจะเป็น ซากุระไหม โอ๊ย ไม่มั่นใจเลยอะซากุระแล้วกัน ซากุระ ถัดจากซากุระไม่เห็นตัวของน้องขอโทษด้วยนะคะ ต้องบังอยู่เนาะ แต่เห็นหน้าชัดเจนเนาะ น้องฮเยวอน ฮเยวอนนะคะ โอเค 3 คนละ ยูจิน ด้านบนคือยูจิน อุ้ยต้องมือสั่นมากเลยอ่ะ ต้องตื่นเต้นกลัวเขียนผิด ยูจิน คนข้างๆยูจินก็คือพี่สาวของแชยอง นั่นคือแชยอน แชยอน ข้างๆกันชื่อคล้ายกันเนาะคือแชวอน โอเค ฝั่งทางขวาครบแล้วนะคะ ต่อมา มักเน่แน่เลยอยู่ข้างพี่อึนบี น้องมักเน่ชื่อว่าน้องวอนยอง ด้านบนผมสีทอง เยนา สองคนตรงกลางนะคะ เป็นคนญี่ปุ่นเนาะ ด้านล่างคือฮิโตมิ ด้านบน นาโกะ มีเสียงจิ้งจกด้วย <laughs> ต้องถ่ายตอนค่ำแล้วนะตอนเนี้ย อ่ะ กลับมาเนาะ ผมแดง ยูรี และคนสุดท้ายที่ต้องชอบ อุ้ย คนที่ชอบดันจำไม่ได้อ่ะ โอ้ย คนที่ชอบอ่ะ น้องขอโทษนะ ต้องจำไม่ได้แล้วอ่ะ คนนี้ชื่อว่าอะไรอ่ะ อ้ายต้องขอโทษ จำได้แล้ว มินจู โอ้ยนึกว่าจะมาตายตอนจบ น้องมินจู อ๋อตายละ น้องมินจู เรียบร้อยแล้วค่ะ ต้องไม่แน่ใจว่าถูกทั้งหมดไหม แต่ต้อง ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ผิดถูกยังไงเม้นบอกต้องด้วยนะคะ และถ้าผิดก็ขอโทษแฟนคลับ <laughs> สาวๆ IZ*ONE ไว้ด้วยนะคะ โอเค ตอนนี้เราได้ทำความรู้จักสาวๆ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไป reaction คลิปที่ใช้ชื่อว่า Performance Film กับเพลง Secret Story of the Swan ของสาวๆ IZ*ONE กันค่ะ React เริ่มกันเลยนะคะ โอเค ตื่นเต้น ยูรีไหมเมื่อกี้ เยนาปะ อึนบี ถูกไหม <laughs> ดูเป็น Fairy Tale เนาะ ก็คือดูเป็นเทพนิยาย พี่คนโตแน่ๆ อึนบี
작은 일기장 에
มินจู
가득했던 꿈 에 젖 어
อุ้ยเสียงใสเนาะ ซากุระหรือเปล่า ฮิโตมิ
나의 일기 속
คนนี้คือใครอ่ะ
너의 마 법이 채워져
แชวอน เยนา
돌아가 Welcome to
ยูรี ขอย้อนไปใหม่ได้ไหมมัวแต่มา ทวนชื่อนะคะ sorry ทุกคนด้วย เสียงใสมากขอฟังเสียงตอนเปิดอีกรอบนึง
Welcome to my Iceland.
เมื่อกี้คือแชยอนเนาะ
Iceland 언제든 환영해 널 Iceland.
อ้อยเพลินจังอ่ะความสวยของพวกนาง <laughs> ความสวยใสอ่ะเนาะ อันนี้เปิดเนาะเปิดเพลงใช่ไหม อ๋อ เหมือนจะแซบอยู่นะ ด้วยดนตรี น้องเล็กใช่ไหมเมื่อกี้ วอนยอง
들어볼래? 동화 속에 나올 법한 얘기. 우리 둘이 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 만든 비밀 비밀 비밀.
อ๋อ
담아둘래? 두 눈 속에 나로 가득했지. 작은 세계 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 그 문이 열리가 날 향한 눈빛에 나나 점점 더 빠져들어가. 너의
ซากุระหรือเปล่าคะ
시작되는 걸 fairy tale.
มีคำว่า fairy tale
눈앞에 다가올 그때까지 너를 위한 춤을 춰 우아하게.
คนนี้ชื่ออะไรเนาะจำไม่ได้
지금 여긴 어지러워
เยนาปะ แรปเหรอคะ
같은 꿈을 꾸는 꿈꿀래. 우리 바래왔던 곳으로 갈래.
โอ้
Don't be afraid, yeah. 여긴
ฮิโตมิปะ ฮิโตมิกับน้องยูอะไรสักอย่างอะจำไม่ได้ละ เสียงใสมากเนาะ ผมม่วงคือใครอะ
춤을 춰 우아하게. 너의 마법에 난 깨어나.
โอ้ยขอโทษจำผมม่วงไม่ได้
너와 함께 내 눈앞에 펼쳐진 paradise.
อยากได้เสียงแบบนี้อ่ะ
으로 태워가. 지금 이 순간이 영원
ส่วนตัวนี้ชอบมินจูมากสุดแล้วตอนเนี้ย ไอ้ก็แซบอยู่นะการเต้นน่ะ แชยอนหรือเปล่า
Let's run, run, run. Yeah, yeah, yeah. Let's run, run, run.
Swan Swan หรือเปล่าใช่ไหม แต่ชอบทรงผมสั้นของคุณพี่อึนบีนะพี่ใหญ่ จบแล้วเหรอ เรียบร้อยนะคะ สำหรับ สาวๆ IZ*ONE เนาะ ตอนนี้กล้องก็ซูมนะคะไม่น่ามีวิดีโอ2อันด้านข้างเลย ซูมแต่ละคนเอ้ยมินจูชอบมินจู นี่น้องเล็กปะ จบที่น้องเล็กของเรานะคะเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับ Performance Film ของเพลง Secret Story of the Swan เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆกับ Performance Show ของสาวๆ IZ*ONE บน stage กับเพลงใหม่ล่าสุด Secret Story of the Swan เป็นยังไงกันบ้างคะ ส่วนตัวต้องแล้วมองว่าเป็นโชว์ที่น่ารักแล้วก็สวยงามมากๆเลยทีเดียวค่ะ ด้วยองค์ประกอบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฉากเวที แสงสีเสียงรวมทั้ง costume แล้วก็ makeup ของสาวๆ ประกอบกับความสามารถของสาวๆ ทั้งเรื่องการร้อง ซึ่งมีเสียงที่สวยเสียงที่ใสมากๆเลยทีเดียวค่ะ รวมทั้งการเต้นที่กระฉับกระเฉงสวยงามของสาวๆ ก็ทำให้โชว์นี้เป็น performance show ที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ แต่ต้องว่าขาดไปอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นต้องแล้วอยากให้เพิ่มแบบมีเจ้าชายเดินออกมาบนเซตด้วยเนาะ เพราะว่าเพลงนี้มันมีความเป็นเทพนิยาย มีความเป็น fairy tale นะคะ ดังนั้นถ้ามีเจ้าชายโผล่มาอีกสักนิดนึงน่าจะสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะ ถือว่าวันนี้เป็นการเรียกน้ำย่อยก่อนละกันเนาะ เพราะว่าเหตุสุดวิสัยนะมีการเลื่อนปล่อย MV ไป แต่วันพรุ่งนี้ค่ะเรามาร่วมเชียร์ร่วมลุ้นไปกับสาวๆ IZ*ONE กันใน MV แบบ Official ที่จะมีการปล่อยออกมา ที่จริงก็ไม่ใช่พรุ่งนี้แล้วล่ะค่ะ ถ้าได้นั่งดูคลิปนี้อยู่ก็คือวันนี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมาร่วมปั่นวิวกับเพลงใหม่ของสาวๆในเพลง Secret Story of the Swan กันนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญกด Subscribe ให้ต้องด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับรายการต้องติ่ง React ได้ใหม่ใน episode ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ EP ต่อไป React MV นะคะ
이야기 속 주인공처럼 fly away.
TongRerd Channel กด Subscribe กันด้วยนะ กดกระดิ่งติ๊งติ๊งจ้า